เมื่อเรานั่งเนี่ยนั่งสมาธิเราทำจิต พอเรายิ่งสงบมากๆความชัดเจนของการมองทะลุปลุกโปร่งก็ยิ่งง่ายขึ้น พอยิ่งสงบดิ่งเข้าไปมากๆพอยิ่งปรากฏว่างเมื่อไหร่ ความลังเลสงสัยก็จะเบาบางไปทีละขณะ มันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะ เพราะเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เราก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อว่างจริงๆอ่ะ มันทำให้เรารู้ขึ้นเยอะเลย ทำอะไรมองอะไรก็คลายความคาใจได้มากเลย แต่พอเราไม่ทันให้ถึงจุดเนี้ย เรารีบรู้รีบสงสัยรีบค้นคว้ารีบอะไรกันมากมายทำให้พอยิ่งค้นคว้าไปเท่าไหร่มันเริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ทำอยู่ เริ่มสับสนเริ่มคาใจเริ่มลังเล ก็ยิ่งค้นเข้าไปอีกหาเข้าไปอีกพอยิ่งหาก็ยิ่งไกลหาไปเท่าไหร่มันยิ่งไกลไปจากความจริงทำไมพระพูดแบบนั้น เพราะเราใช้ภาวะของอารมณ์ ตัวตนยึดติดพอเรายิ่งยึดติด ความเป็นจิตที่แท้จริงในสัจธรรมมันก็ห่างไกล เพราะเราต่อยอดสัญญายิ่งต่อก็ยิ่งยาวยิ่งต่อไปเท่าไหร่ก็ยิ่งยาวไปเท่านั้น มันแตกยอดออกไปเรื่อย ของการคลาดเคลื่อน ในสิ่งต่างหลายที่เราไม่เริ่มต้นมาจากจุดแห่งใจเป็นกำลัง เพราะฉะนั้นเรากำหนดสติ กำหนดภาวนาไหมกำหนดสติ เขียนยัน กันนรก ยันกันนรกคำนี้คำว่าพระ เขียนอยู่กลางอก ใจกลางตนเอง พระเนี่ยจะทำให้เราพ้นจากนรก เขาจึงเรียกว่าพระโปรดสัตว์ เราเลยนั่งเขียนพระอยู่ในใจ รูปนอกสร้างเป็นรูปนอกเป็นรูปพระเปลือกนอกสันฐานนอก แต่พระในเราเขียนด้วยความว่าง สร้างความอดทนพยายาม เสียสละเวลา การงาน ยกความงามการงานทั้งหลาย ให้เป็นประธานของความว่างเสีย เอาความว่าง มาเป็นอาหาร หล่อเลี้ยงใจ ข้าวปลาอาหารที่เรากินกันไปวันๆมันเลี้ยงสังขารให้กำลังแรงกาย แต่มันต้องสลายไปกับภาคพื้นพิภพ ด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ที่เราต่อธาตุเข้าไว้ให้ยืนหยัดอยู่ได้ ในมนุษย์คนเป็น ธาตุดับสลายปุยผลแยกธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ไปตามธรรมชาติแห่งกฎไตรลักษณ์ แต่ชีวิตเราจิตเราเนี่ยแหละ ต้องดื่มด่ำ อยู่กับอมธรรมฤทธิ์ ราชรส แห่ง ความเป็น มัชฌิมา เราต้องใช้สติ ให้มั่นคงเข้าไว้ ฝืนบาปในใจที่ผุดโผล่ หลอกหลอนปรุงความนึกคิดให้พลั้งเผลอ สร้างตัวตน ในสัญญาการภพชาติ พอเผลอไหมสัญญากรรมมันสร้างภพชาติ สร้างภพสร้างชาติสร้างเหตุสร้างผลดูดีๆให้ลึกๆก็จะเห็นว่าเรากำลังปลูกตัวตนขึ้นวันๆ เราลงราก สร้างต้น หอกผล แตกดอกออกผล เกิดตัวตนภพชาติ ไม่รู้จบ สติเราอ่ะต้องรู้กำหนด ก้าวมาหนึ่งก้าว ถอยจาก สิ่งที่เรา ฝังอยู่นานๆก็เหมือนอารมณ์เห็นไหมถอยจากอารมณ์แป๊บหนึ่งดูในความนิ่งเฉย มันจะคิดอะไรเราไม่เราไม่จริงจัง เราไม่ฝังใจเราพยายามฝึกเฉยๆให้เป็นนิสัยดูเฉยๆมันคิดอย่างนั้นมันคิดอย่างนี้มันคิดอย่างนู้นมันมาอยู่บ่อยๆอ่ะ มันชวนไปนั่นมันชวนไปนี่มันชวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราก็ว่ายามนี้นั่งสมาธิไม่ใช่ยามที่เราจะต้องไปคิดค้นหาอะไรตรงไหน ไปบอกใครไปหาใครเรื่องของใคร มันไม่ใช่เรื่องอะไรเราเรื่องของเราเราทำใจ ให้มันว่าง ดูให้มันลึกดูเข้าไปอีกดูเข้าไปอีกดูเข้าไปอีกดูลึกเข้าไปดูอารมณ์ให้เห็น จับอารมณ์เป็น ใช้อารมณ์เป็น อย่าเคลิ้ม จนเราพูดเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังพูด เมื่อเราคิด เราก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรแต่เราก็คือรู้ว่ามันเป็นอาการที่เราแสดงออกด้วยวาจา หรือสมองสั่งงานความเคยชินเป็นนิสัย จนเราไม่เคยสังเกตว่ามันคิดอะไร ถอยออกมาก้าวหนึ่งดูความคิดที่กำลังทำงานอยู่ ความคิดที่ทำงานเป็นปกติตามนิสัยสัญชาตญาณของกรรม ที่สร้างผลงานการกระทำอยู่มากมายวันแล้ววันเล่า เราต้องมีสติรู้ระลึก จับ อารมณ์ให้เป็นๆเนี่ยเรียกจับอารมณ์ให้เป็นเป็น เมื่อจับอารมณ์ได้ เราก็จะได้จิตกลับมา ถ้าเราคว้าอารมณ์ไม่ได้ จิตเราก็จะเคลี้ยงไปกับอารมณ์ที่มันพา เราเหมือนลูกกับลูกบอลน่ะ เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาเจ็บปวดรวดร้าว ด้วยการวางไม่ปลงลดไม่ได้ด้วยแรงกำลังของตัวตน เนี่ยเราต้องพยายามฝืน ฝืนกรรมฝืนจิตฝืนใจนั่งภาวนาเห็นไหมนั่งภาวนาแล้วอีกทำอีกทำเรื่อยๆทำให้เป็นนิสัยทำอยู่ประจำระมัดอารมณ์ ถือสัจจะให้มั่นพูดจริงทำจริงเป็นนิสัย จะได้เห็นผลทันตา เราพยายามอย่าผิดคำพูดพูดอะไรต้องทำให้ได้ พูดแล้ว ต้องจริงใจ ต่อใจตนเอง เราเท็จต่อใจเรา เราหลอกตัวเองไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้เกิดประกาศสิทธิ์ เคยรู้จักไหมทำประกาศสิทธิ์ ธรรมที่ประเกิดกาศการประกาศนำไปสู่ความเป็น อ่า เขาเรียกว่า ชัยชนะ หรือความเป็นมรรคเป็นผลที่สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลในผลงาน นำไปสู่ความสำเร็จ ของวิถีการบำเพ็ญ เพราะจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ของการบำเพ็ญก็คือ ผลงานของความว่าง ความว่างนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้ากล่าวถึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยว่ามันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่ากับความว่าง เพราะความว่างก็คือมันหมดแล้วไง หมดจากการปรุงแต่ง ทุกชนิด ก็เหมือนกับจิตที่ว่างได้ก็สามารถที่จะลอยตัว ไม่ตกล่วงมาอยู่ในโลกของแรงดึงดูดกรรม เหมือนน้ำกับน้ำมันที่เข้ากันไม่ได้แล้วไง แต่ถ้าเราเนี่ยน้ำกับน้ำมันเนี่ยเราไม่ใช่น้ำมันกับน้ำที่มันคนละชั้นกัน เรานี่มันกลมกลืนกันเลยอ่ะ เป็นเป็นเหมือนกับ สิ่งประกอบที่สะสม ประสานผสมประสานและเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ เรายังไม่แยกให้เกิดเป็นสองชั้น ระหว่างน้ำกับน้ำมัน มันน้ำมันเนี่ยมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันลอยตัว ขึ้นได้ มันเกาะกันไม่ติดมันแยกชั้นได้อยู่ แต่เราอะ ของเรานี่มัน มันเป็นเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ ระหว่าง จิตกับใจ จิต และก็ใจใจคือเปลือกของจิตที่ห่อหุ้ม ถ้าหัวใจมันคือ สิ่งที่เป็นตัว ทำหน้าที่ มันกับฟอกโลหิตผลิตโลหิต โรงงานผลิตโลหิตซักฟอกโลหิต เพื่อแจกจ่ายหล่อเลี้ยง เซลล์ต่างๆในร่างกายให้อยู่ได้ อาศัยออกซิเจนเห็นไหมมันมันเป็นภาวะหนึ่ง แต่นี่คือจิตและกใจ จิตมันเป็นนามธรรม ใจนี่ตัวนี้มันเป็นเปลือกแต่มันก็เป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งแต่มันเป็นเปลือกของจิตสิ่งห่อหุ้มอันเป็นตัวตน ในรูปของนามธรรมอีกชั้นหนึ่ง ไอ้หัวใจอันส่วนหนึ่ง จิตนะไม่ได้ไปอยู่ที่หัวใจนะอย่าเข้าใจผิด ที่หัวใจเราทำงานนี่เป็นแกนแกนกลางของร่างกาย ถ้าหัวใจหยุดทำงานแบบนี้คือสังขารมันจะดับเลยแหละแต่ตัวจิตมันไม่อยู่ที่ตำแหน่งของหัวใจ ก็จะพยายามยกระดับจิตจริงๆมันอยู่เหนือสะดือสองนิ้ว มันเป็นตำแหน่งเหมือนเราอยู่ใกล้ๆกับ ท้องน้อยอ่ะ ตำแหน่งของเรามันจะยืนหยัดอยู่ใจกลางของระหว่างท้องน้อย ไม่ใช่ไปอยู่ที่หัวใจอยู่ตรงนั้นไม่ใช่มันแยกส่วนกันอยู่ จิตเราจะอยู่ใกล้ๆกับอวัยวะเพศตัวเองอ่ะ มันอยู่เหนือนั้นนิดนึง มันเลยสร้างการปรุงแต่งไง พอร่างกาย เข้าสู่ภาวะของวัยเจริญพันธุ์มันจะปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิด ในการแตกตัวออกรากออกผล ตัวตนของ ทายาทสังขารมากมาย แต่เรามักจะใช้เป็น เกมกีฬาความบันเทิง ในตัณหามากมายกว่า ถ้าสัตว์เดรัจฉานมันก็มักจะใช้ในการขยายพันธุ์เผ่าพงพันธุ์ ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องพยายามทำความเข้าใจ ในการภาวนา เราทำไปเพื่อการ ละอกุศลละบาปละตัวตน จุดสูงสุดก็คือความไม่มีอะไร เราจะได้ไม่ลุ่มหลงไม่ติด นิมิตสิ่งใดๆ โลกมายาธรรมมายาทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นทางเรียนรู้ทางผ่าน แต่เอาการเอาความกันไม่ได้ คือเขาจะเอาคำตอบสุดท้ายทำไปทั้งหมด เพื่อความว่างทั้งสิ้น พอเราเข้าสู่ว่างได้เราก็จะรู้จักพระพุทธเจ้าองค์จริงๆท่านเป็นความว่างไง หลักธรรมคำสอนทั้งหลายก็เป็นตัวสื่อนำเรียนรู้ศึกษา เป็นกระบวนการต่างๆเป็นหนทางต่างๆเป็นตัวขับเคลื่อนช่วยให้การ เดินจิต คือว่าเรียนรู้ศึกษาโลก ก็วางโลกเมื่อเข้าใจ เรียนรู้ศึกษาธรรม ก็วางธรรม ที่ รู้แจ้งคือหมายว่ามีธรรมแต่จับวางเป็น อาศัยธรรม เป็นเหมือนแม่ที่สอน พระพุทธเหมือนพ่อพระธรรมเหมือนแม่ไงพระธรรมก็คือสอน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 ให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามมุม บอกไป ที่ก้าวไปสู่วิถีที่เราต้องไปเจอคำว่าพ่อในความว่าง แม่พยายามเลี้ยงไปต้อนเราไปเรื่อยๆแหละเหมือนกับเสียงธรรม ธรรมที่บรรยายธรรมที่สอนให้เรารู้จักความเหตุผลเรื่องราวของตัวตนทั้งหลาย แม่ก็สอนให้เราเข้าใจเรียนรู้โลกอย่างนั้นอย่างนั้นตัวตนอย่างนี้อะไรเนี่ย ผลักดันเราไปเรื่อยๆรอเลี้ยงพฤติกรรมนำสู่หนทาง จะพาไปหาพ่อในเส้นทางของมัชฌิมาและก็ความว่าง พ่อเรารอคอยเราอยู่ในความว่าง แต่แม่เราอยู่กำลังต้อนเราอยู่แม่เราอยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด ก็คือเรื่องราวของธรรม อันเป็นธรรมชาติที่บอกว่าแม่ตัวแท้เราจริงที่เป็นสัจธรรม ที่กำเนิดคลอดพุทธะขึ้นได้ ต้องอาศัยความเป็นธรรมชาติและยกเหนือธรรมชาติขึ้นไป ถึงจะพ้นไปจากห่วงของภาวะ สิ่งทั้งหลาย ในตัวตน พยายามตั้งสติเห็นไหมตั้งสติ ดูสิ่งทั้งหลายดูความไม่เที่ยงของความคิด ที่มันขึ้นขึ้นลงลง เกิดเกิด ดับดับ แต่มันไม่ใช่เกิด ตลอด ยาวนานมันก็มีดับแป๊บหนึ่งแต่มันก็เกิดเร็วมากในความคิด ผุดโผล่ มีความเร็วสูง ในเสี้ยววินาทีเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันขึ้นมาเร็วมาก ถี่ยิบเพราะนั้นคนฝึกจิตมันก็การสร้างพลังงานของแสงสว่างเปล่งแสงสว่างมากขึ้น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 เปล่งยิ่งว่างยิ่งเปล่งยิ่งว่างยิ่งเปล่ง ยิ่งหยุดยิ่งใช่อ่ะพอยิ่งว่างมาก จิตเราจะสว่างขึ้นเรื่อยๆความเข้าใจจะมากขึ้นมากขึ้นปัญญามันจะรู้เห็นเป็นอัตโนมัติ มันจะเห็นเพราะเป็นจุดของญาณไง ญาณคือ ตัวรู้ เนี่ยญาณตัวเนี้ยแหละที่นำสู่วิถีจิต จิตได้ขึ้นญาณขึ้นมา นำล่องขึ้นไป ญาณนี้เป็นคือ เป็นพาหนะเลยอ่ะ ที่ทำให้เราเข้าสู่ภาวะการล่วงรู้ ในความมืดก็คืออวิชชา จิตท่องไปในความมืดเมื่อเรามีญาณขึ้นมาในจิต หนทางการสร้างญาณเหล่านี้ต้องอาศัยกำลังของมัชฌิมาเข้าไว้ มันก็จะเปล่งกระจายแตกเป็นแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆตามภาวะที่ว่างได้มากๆเท่าไหร่ยิ่งว่างมากก็จะยิ่งเห็นเห็นชัดมาก พอยิ่งว่างมากก็เห็นทุกกระเบียดนิ้วทุกรูขุมขนไง มองเห็นในความมืดของโลกธาตุ ที่เหมือนกับไร้ดวงตา เราก็เลยเกิดเป็นดวงตาในขึ้นมาเป็นจุดของ ดวงประทีป แตกกระจายเป็นแสงสว่าง ส่อง เข้าไปในจุดต่างๆที่มืดมิดให้ได้รู้ได้แจ้ง ในสิ่งทั้งหลายอันเป็นโลก ตัวตนทั้งหลาย ที่เราต้องพยายาม เรียนรู้โลกรู้จักโลกที่อาศัยจงสามารถทำจิต จบโลกนี้ได้ คลายความ กังวล หรือคลายจากความลังเลสงสัย จนรู้แจ้งเห็นจริง ในการที่มาถึงของการสะสม พลังงานของจิตที่เป็นอาศัยความว่างเป็นกำลัง เนี่ยเมื่อเรานั่งสมาธิว่างขึ้นเบาขึ้นโล่งขึ้นโปร่งขึ้นพยายามทำความรู้สึก โล่งโล่งโปร่งโปร่งทำกายของเราเป็นภาชนะโปร่งใสเหมือนกับผลึกของแผ่นแก้วกระจกที่มันโปร่งใส มองแล้วโปร่งเหมือนกับผนังขวาเป็นกระจกเห็นไหมเรามองทะลุฝาได้เลยแต่ถ้าเป็นปูนซีเมนต์เป็นหินเป็นอิฐ มันตันมันมองแล้วแคบ ลองให้ฝาผนังเราเปิดโล่งดู มองไปถึงไหนก็เห็นไปถึงนั่นแหละมองไปได้ไกลสุดขอบตา เขาเรียกการลดภาวะของการคลายจากภาวะการยึดติดมากเท่าไหร่กายเป็นแก้วใจเป็นแก้ว ใสสว่างการกลัดเกลาจิตที่เป็นแก้วต้องอาศัยความอดทนอันยิ่งยวด เราต้องทนการทำใจ ทนการข่มอารมณ์ เจริญเมตตามากๆทำใจเฉยๆผ่านๆไม่คิดถือสาสิ่งใดให้เป็นอารมณ์ ไม่ฝังอารมณ์ใดอยู่ในใจตน ทำผ่านๆอ่ะ อารมณ์ในผุดโผล่ พยายามเฉย เมื่อได้สติบางตอนก็สอนสั่งอารมณ์เหล่านั้น ก็คือการสอน ด้วยคำว่าจิต จิตสอนจิต จิตสอนกายจิตสอนอารมณ์ สอนสั่งอารมณ์เมื่อสติธรรมมันกำหนดปรากฏขึ้นเราก็ใช้จิตเราเนี่ยกำหนด สื่อสัญญา สื่อนำ นำล่อง แล้วก็คลี่คลายปรับความรู้สึกของจิต ที่ใช้สติสัญญาธรรมล่วงรู้มาตักเตือนใจตัวเอง เหมือนกับกว่าที่เรา ใจจะแสดงธรรมหรือใจเทศนาธรรมได้ เราต้องอาศัย ธรรมเทศนาจิตก่อนก็เหมือนกับอาจารย์นอกที่คอยสั่งสอนให้จิตเราตื่น ตื่นขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะสร้างความเรียนรู้ ให้เติบใหญ่ขึ้นด้วยมัชฌิมาเมื่อจิต เรียนรู้ศึกษาท่องยุทธจักรเรียนจบครบขั้นครบขั้นตามลำดับนั้น มันก็สามารถที่จะกลับจาก นักเรียนกลายเป็นครู กลับมาสอนจิตสอนกายกายสอนจิต จิตเทศนาธรรมออกมาได้จากธรรมเทศนาจิตกลับเป็นจิตเทศนาธรรม เกิดอาจารย์ใจประทับจิตภายในเขาเรียกอาจารย์ใจ ประทับจิตภายใน ที่ลงนั่งแท่นประกาศอิสรภาพ เลิกทาสความเป็นกรรม ในสัญญาตัวตนภพชาติทั้งหลาย สิ่งที่พระพูดบางทีมันฟังยากนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ยากเพราะภาษาง่ายๆที่พระพูด สามารถข้ามภาษาเทียบเคียงบาลีสันสกฤตได้ตั้งหลายอย่าง เลยไม่ต้องใช้ภาษาเหล่านั้น คนเราจะรู้แจ้งเห็นจริง มันอาศัยภาษาท้องถิ่นภาษาความเข้าใจง่ายๆบำเพ็ญแบบไม่ใช้ภาษาศัพท์สูงเกินไป ก็ง่ายในการเดิน ทำความเข้าใจ ภาษาแค่สื่อนำ ทำความเข้าใจแต่สิ่งเป็นจริงคือการขยาย ปรากฏการกระทำ ที่อาศัยจิตเป็นประธานคลี่คลายปรับ จิตตัวเองได้ก็สามารถ ยกระดับ ด้วยวิถีจิตที่เขากำหนดได้ในปัจจุบัน พยายามจับสติ เห็นไหมภาวนาภาวนา ไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ว่าเรายิ่งทำยิ่งฝืน ยิ่งได้ดี